สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการทำการ์ตูนก้างปลาแบบมินิเกมครับ ก็รอผมจะให้ชมตัวอย่าง รายการเรื่องแซดครับ คลิปที่แล้วผมก็สอนโหลดและสอนทำครับ เมื่อวาน เอาวันนี้เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน ก็เพิ่งจะมา เวลามาแล้วกัน 6:30ครับ แม่ไม่อยู่แม่ไปขายของ ผมจะอยู่บ้านคนเดียวประวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ใช่ จันทร์พุธศุกร์ครับผมจะต้องอยู่บ้านคนเดียว แต่บางทีแม่ก็ไปขายของ ผมจะให้ชมตัวอย่างสั้นๆ แป๊บนึงนะครับ เข้าสติ๊ก ตัวนี้ดีกว่า มันเร็วกว่า กิกมันน้อย มันจะเร็วกว่า ผมก็เพิ่งทำอันนี้ไปเมื่อวาน เราจะมาสอนทำกัน จะตัดสากตอนนี้มันมาเสร็จนะครับ มาแล้วครับ นี่ เราจะให้ชมตัวอย่างตัวให้เรากดดูตัวนี้นะครับ เรื่องนี้ทิ้งไปก่อนโอ้จบมือกันต่อไป เออแหละ จบ ก็ตัวอย่างก็ แต่เรามาเริ่มวิธีการสร้างกันเลย ให้เรากดคำว่า new ตั้งชื่ออนิเมะของเราผมได้ตั้งชื่อสอนสร้างการ์ตูนก้างปลา ผมจะสอนแบบ เป็นขั้นตอนเลย กดเสร็จสิ้น แล้วก็รอทำการโหลด จะจัดสากตอนนี้มัน โหลดเสร็จ มาแล้วใช่ไหมครับให้เรากดไปที่หน้านี้กดดินสอ กดเข้าไปที่ดินสอ ก็จะขึ้นตรงนี้มาให้เรากดบวกที่มันเป็นรูปคนสติ๊กแมน พอเราจะปรับอะไรก็กดตัวนี้ ถ้าจะเปลี่ยนสีก็กดอันที่สอง อะไรเตือน โอเคไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็กดไปที่สีเหลืองครับ อันนี้ผมจะเอาเป็นบูแล้วกัน เหมือนวันก่อนที่สร้าง เป็นบู บูก็อยู่กับเลด ดูดีๆเขาก็ทะเลาะกัน จับมือกัน กดแล้วก็เปลี่ยนสีให้เลด นี่สีเลือดหมู กดโอเค กดทำหนังได้เลยครับ ทำหนัง โอ้จับมือกัน ลบไปซะ เอา Hello. จับมือกัน ลบไปซะ ไม่ใช่ ผมขอตัดฉากตอนที่ทำอนิเมะแบบใหม่เสร็จนะครับ แล้วพวกเขาก็ได้ตาย แล้วก็มีสติ๊กแมนตัวใหม่มา เอาสองคนนั้น เขาก็เป็นเพื่อนกัน ทิ้งตอนนี้แหละผมจะไม่เปลี่ยนสีแล้ว โอ้จับมือกัน หลบไปซะ หลบหลีกขั้นสุดยอด เออย่อ เดิน ตั้งตัวตรง วิ่งขั้นละก้าว อย่า วันนี้นี่แหละที่เจ้าจะต้องตาย ตายด้วยฝีมือดาบ ตายซะ เออเออเออ เออทำไมข้าถึงต้องโดนแอะดาบศักดิ์สิทธิ์ไปก่อนละ จบเราไปดูหนังกันเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูหนังของเรากัน นี่กดดูตรงนี้ หนังของเราน่าจะสนุก โอ้สนุกดี ไม่สอนอะไรมากนะครับ ผมจะทำแค่หนึ่งสองสาม จะ ทำแค่10 อันนะ นิดนึงครับ เปลี่ยนสีด้วยดีกว่า ไม่รู้วิธีการเปลี่ยนสี สอนทำการ์ตูนก้างปลาคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ